โดนน็อกไปมีหลายคอมเมนต์ดูถูกมีหลายความรู้สึกมากมายก่อนที่จะขึ้นรายการในไฟต์นี้ระบายความรู้สึกมาให้หน่อยครับเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับ ก็ โล่งโล่งมากครับเพราะแบบว่าคนส่วนมากก็คิดว่าผมจะโดนน็อกอีกครับ แต่วันนี้ก็แบบว่าตรงกันข้ามครับ ก็วันนี้ผมมาดีมากครับ
<laughs> เราคุยกันครั้งที่แล้วว่าความรู้สึกหลังแพ้กับหลังชนะมันต่างกันมากโดยเฉพาะกับความที่เราไร้พ่ายมา
ต่างกันครับ
5 ปีกว่า
ครับ
การที่กลับมาชนะได้หลังจากที่แพ้ไปแน่นอนเราไม่ได้แพ้มานาน การที่จะกลับมาได้ตอนแรกเรามั่นใจไหมครับว่าพอแพ้ครั้งแรกแล้วมันจะไม่แพ้ซ้ำรอยซ้ำแล้วซ้ำอีกแพ้กับคนเดิมอย่างเงี้ยเรามั่นใจแค่ไหนครับก่อนต่อยไฟต์นี้
ก็ผมมั่นใจเต็มร้อยทุกไฟต์ครับ เพราะว่าแบบ
ฮัลโหล
เชื่อมั่นในตัวเองครับ แต่ว่าไฟต์ที่แล้วมันแค่พลาดแค่นั้นเองครับ
ถามเขาด
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เราคุยกันมาแล้วตั้งแต่อยู่ค่ายว่าไฟต์นี้มีศอกแน่นอน
ิว่าห้องสภาสามารถอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
เปิดมายกแรกเห็นเลยนะครับว่า
เออ ถามเขาไหนนะน่า
ฟันเลยครับ
มีวงในมีศอก
ถามอ่ะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเตรียมศอกมาครับในไฟต์นี้
ก็ญี่ปุ่นแบบว่าเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งครับใช่ไหมครับ แล้วเขาแบบไม่เคยโดนศอกอะครับ โดนแล้วเขาน่าจะแบบแหยงได้ครับ
ครับผมแล้วก็มีจังหวะตอนยกสองหรืออะไรที่โดนหมัดนิดนึงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไฟต์ที่แล้วโดนหมัดน็อกไปไฟต์นี้ตอนโดนหมัดความรู้สึกเหมือนกับตอนที่โดนที่ญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่ครับ ก็ปกติครับ ไม่ได้หนักอะไรครับ ใช่ครับ
แล้วคิดว่าในการที่มาชกครั้งที่แล้วชกนอกบ้านครั้งแรกครั้งนี้ชกที่ราชดำเนินที่เดิมในซุปเปอร์ไฟท์เหมือนเดิม
ครับ
ร่างกายของเราในไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วต่างกันเยอะไหมครับ
ไฟต์นี้ร่างกายของผมร่างกายผมก็ดีทุกไฟต์ครับ แต่ว่าไฟต์ที่แล้วมันแค่พลาดแค่นั้นครับ ใช่ครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ
แล้วก็ระหว่างไฟต์ก็จะมีลูกที่ริวกีมีกวักหมัดมีท่ายั่วยวนอะไรต่างๆเราเห็นลูกพวกนี้อย่างแรกเลยตั้งแต่ต่อยมาเคยเจอลูกพวกนี้ไหมครับแล้วอย่างที่สองเห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ไม่เคยเจอครับ ก็เฉยๆครับ ก็ปล่อยให้เขาทำไปครับ
ฮัลโหล
แล้วก็หลังจากนั้นพอเราเริ่มชนะทุกยกทุกยกปุ๊บมีลูก
ใช่ครับ
เพื่อนก็ถามเขาดิเพื่อนทำไมอ่ะคน
ที่เราขึ้นเตะก้านคอมีถีบหน้าทั้งหมดนี้เป็นลูกที่แบบจะกวนประสาทเขากลับด้วยไหมครับ
โหเบอร์เหรอ
ใช่ครับ ลูกเตะก้านคอก็หวังแบบว่าเผื่อมันแบบ
บูม บูมงั้นเดี๋ยวให้พ่ออาร์ตไปเอาก็ได้
โดนจุดเผื่อมันน็อกได้ครับ แต่ว่าลูกถีบหน้าก็ตั้งใจทำเขาเฉยๆนี่แหละครับ
ครับผมแล้วก็ลูกเตะก้านคอมีลูกหนึ่งที่โดนเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตอนนั้นคิดว่าเขาจะหล่นไหมครับ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่ได้โดนจุดขนาดนั้นนะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็คุยกันก็มีเรื่องที่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาความทนมากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องเดียวที่เรายังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่
ครับ
จากที่ทำริวกิไปวันนี้คิดว่าความทนเขาหัวใจเขายังมองเขาเป็นนักชกยังไงบ้างครับหลังจากไฟนี้ไป
ก็เขาแบบทนมากครับ แล้วก็แบบว่าไม่คิดว่าจะโดนอาวุธผมไม่คิดว่าจะอยู่ครบ5ยกด้วยซ้ำครับ เพราะว่าผมแบบออกแต่ละลูกก็คือแบบหนักๆทั้งนั้นครับ
ตอนแรกนึกว่าจะน็อกไหมครับไฟนี้
คิดว่าจะ ศอกว่าจะฟันศอกน็อกแต่ว่าเขามาแกร่งเหมือนกันครับ
แล้วก็ หลังไฟนี้ไปก็ถึงไม่น็อกแต่ก็ยัง 50-45 แล้วก็ได้แชมป์กลับคืนมาแล้วพอใจไหมครับกับผลงานของวันนี้
ครับ ก็พอใจมากๆครับก็ทำสำเร็จผมก็ดีใจครับเอาแชมป์กลับมาประเทศไทยได้ครับ
ครับผมก็ลบล้างหลายคำดูถูกนะครับ แต่ก็ยังมีอย่างหนึ่งที่ไฟนี้อาจจะยังไม่ได้แก้คืนก็คือ ครั้งที่แล้วเราไปต่อยนอกบ้านหลายคนบอกอาจจะเก่งในบ้านอย่างเดียวถ้าสมมติริวกิอยากต่อยภาคที่
ครับ
3 อีกที่ญี่ปุ่นอีกที่เวทีเดิม เรายังพร้อมที่จะชกไหมครับ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมก็ชกได้หมดครับ
ถ้าต้องชกนอกบ้านมีอะไรที่จะปรับเปลี่ยนไหมครับรอบนี้
ก็ต้องไปแบบว่าซ้อมนู่นด้วยครับแบบว่าให้มันชินกับสภาพอากาศครับ
ครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราแพ้ไฟที่แล้วไปก็นอกจากเราที่สวยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ตกล็อกเลยนะครับวันชัยน้อยตอนแรกกะป้องกันแชมป์กับชิงแชมป์ของเรา
ครับ
พอเราแพ้ไปก็เลยต้องนั่งรอตอนนี้เมื่อวานตอนทำน้ำหนักเขาก็โพสต์ว่าคนชนะไฟนี้ขอชกด้วยหน่อย
ครับ
เราชนะถ้าสมมติไฟต่อไปเป็นวันชัยน้อยมองว่าไงครับ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับใครอยากเจอผมก็มาได้เลยครับ
ในรุ่น 118 เราได้ข่าวมาว่าตอนนี้ปล่อยขึ้นมาเริ่มเต็มเวทมากขึ้นเริ่มตัวใหญ่มากขึ้น
เต็มเวท ใช่ครับ ไฟต์นี้ก็ไปปล่อยเกือบ60โลได้ครับ
ถ้าเทียบกับไฟที่แล้วเป็นเท่าไหร่
ก็เต็ม
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าประมาณ2โลกว่าๆได้ครับ โตขึ้นมาครับ
ในรุ่น 118 มีใครที่ยังไม่อยากชกด้วยไหมครับ หรือพร้อมทุกคน
ก็ ไม่มีครับก็เจอได้หมดครับ
แล้วในอนาคตถ้าเราร่างกายยังโตขึ้นขนาดนี้ มีโอกาสขึ้นไป 122 ไปรุ่นใหญ่ๆขึ้นไหมครับ
ก็ เป็นเรื่องของอนาคตครับใช่ครับ ก็แล้วแต่แบบว่าน้ำหนักผมจะขึ้นตอนไหนก็ ถ้าทำ118ไม่ได้ก็122ก็ได้ครับ
แล้วก็เราต่อยซูเปอร์ไฟท์มา 3 ครั้ง ชนะ 3 ครั้ง บวกกันถ้าไม่นับค่าตัวตอนนี้ 2.5 ล้าน
ครับ
ค่าตัวก็รวมกันน่า 3 ล้านกว่าได้เอาเงินไปทำอะไรบ้างน้องชาย
ครับ ก็เก็บไว้ในธนาคารครับแล้วก็ ให้ครอบครัวใช้แล้วก็ส่งตัวเองเรียนครับแล้วก็ซื้อทองเก็บซื้อควายด้วยครับ ใช่ครับ
ย้ำให้แฟนมวยอีกทีได้ไหมครับ เราเริ่มต่อยมวยเพราะอะไร เหตุผลอะไรที่เราตั้งใจซ้อมทุกไฟท์ครับ
ก็เพื่อครอบครัวเพราะว่า ผมกับน้องก็คือเสาหลักของบ้านครับถ้าผมกับน้องไม่ชกมวยก็ ไม่มีใครหาเลี้ยงครอบครัวครับ
ครับผม พี่บูมครับ <laughs> รู้สึกไงบ้างครับพี่
ครับผมดีใจมากครับเพราะว่ากดดันเหลือเกิน ครับหลายอย่างทั้ง เกมการชกบนเวทีแล้วก็ วงการมวยครับ
วงการมวยในเชิงไหนครับ
แล้วก็ทั้ง แฟนมวยทั่วไปแล้วก็ หลายๆฝ่ายครับที่ว่าอาจจะมองว่า ไฟล่าสุดเราโดนน็อกมาอะไรเงี้ยครับผมก็กดดันมากครับเพราะว่า <laughs> พูดตามตรงก็กลัวครับกลัวที่จะโดนอีกครับผม
รู้สึกไงบ้างครับ การที่ศิษย์รักของเราแทนที่คนไทยจะเชียร์กันเองกลับกลายเป็นว่าเริ่มดูถูกกันบ้างอะไรบ้าง
ผมภูมิใจมากนะคอมเมนต์ที่ว่าเป็นกำลังใจเอ้ยเป็นกำลังใจให้นักมวยไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผมขอบคุณมากคอมเมนต์พวกนั้นนะคอมเมนต์เหล่านั้นส่วนคอมเมนต์ที่ว่า จะดูถูกหรือว่าคิดว่าเราจะโดนน็อกอีกเนี่ยผมก็ตอบโต้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ตอบโต้เพราะว่า เราโดนน็อกมานะครับผมก็ต้องทำใจอย่างเดียวครับแต่ว่าผมจะบอกว่าวันเนี้ย น้องทำได้แล้วครับผมว่า เราแก้มือที่ประเทศไทยได้แล้วครับ เอาเข็มขัดอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินของประเทศไทยได้แล้วครับ
ไฟต์นี้การที่ชนะไฟต์นี้มีความรู้สึกที่แตกต่างอะไรจากไฟต์ที่ชนะเพชรสยามหรือไฟต์ที่ชนะกุมารดอยบ้างไหมครับ
มันกดดันมากนะ กดดันกว่าเยอะ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผมก็ แล้วไปแพ้ที่ญี่ปุ่นมานะครับ กดดันสุดๆนะ วันนั้นผมก็อยู่ที่ขอบเวที ภาพทุกอย่างเนี่ย มันก็ยังวนเวียนอยู่ในหัว แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะลืมได้หรือยัง แล้วก็ดีใจที่ว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่เก็บเอามาคิด แล้วก็ สามารถ ทำได้ให้แฟนคลับค่ายมวยบัวหลวงเซียน พี่ๆน้องๆที่มาเชียร์ แล้วก็แฟนมวยที่เชียร์เราเนี่ยมีความสุขครับผม